คิดแล้วทำอำพร ยูทูบ ครับสวัสดีครับพี่น้อง ท่านผู้ชมครับ อำพร ยูทูป วันนี้พาพี่น้องมาเบิง สนิมนะครับ ซึ่งเป็นสนิม เกิดจากสระเกิดจากบ่อเลี้ยงปลาเฮานะครับ เป็นปัญหาใหญ่พอสมควรเด้อครับเด้อ กับพี่น้องที่ผมพาพี่น้องมาเบิงนี่ ก็หลังจากที่ผม จับปลาเบิดแล้วนะครับจับปลาหมดแล้ว อาการแบบนี้จังเห็นขึ้นมานะครับ เห็นมานี่ประมาณ สิบมื้อแล้วครับประมาณสิบกว่ามื้อแล้วมั้งสิบสี่สิบห้ามื้อแล้วครับผมที่เห็นอาการนี้ อาการนี้ที่เห็น หลังจากที่ผม จับปลาเบิดแล้วนะครับ ซึ่งอาการ ขึ้นเป็นสนิมสีเขียวๆนี่ครับ หลังจากที่ผมจับปลาเบิดแล้วนะครับ ในช่วงที่ผมเลี้ยงปลา ระยะที่ผมเลี้ยงปลา บ่มีเลยครับ เพราะว่าการดูแลของผมเดี๋ยวผมจะมาบอกสู่พี่น้องฟังว่าการดูแลแบบใดนะครับจังบ่ให้เกิดสนิมแบบนี้ ไปเบิ่งอาการก่อนครับ ไปเบิ่งนะครับพี่น้องเฮา มันเป็นแบบใด สิพาพี่เบิ่งเลยครับ ซึ่งเป็นสนิมนะครับ ถ้าเกิดขึ้นในบ่อไผ่นะครับรีบแก้เลยครับเด้อ เป็นปัญหาใหญ่พอสมควรเด้อครับ ผลกระทบก็คือ ปลาบ่กินอาหารครับ ปลาจะมีอาการเครียดเด้อครับเด้อ สาเหตุที่เพิ่นเครียดที่เพิ่นบ่กินอาหารก็เพราะว่า หัวอาหารนะครับมันขึ้นมาอยู่ใน นี่แหละครับไอ้เจ้าตัวปัญหานี่นะครับ เบิ่งครับพี่น้อง จักสิว่าเป็นแนวไหนนะครับ หลายๆคนก็เอิ่นว่าเป็นแคนตอนหรือว่าเป็น สนิมน้ำนะครับ เบิ่งครับเด้อ นี่คืออาการของเพิ่น นะครับ ถ้าเป็นแล้วพี่น้องเฮาฟ้าวแก้เด้อครับ วิธีแก้ผมก็จะบอกอีกนะครับตอนนี้พี่น้องเฮาเบิ่งตัวนี้ก่อน ถ้ามันเกิดอยู่ในสระไผ่บ่อไผ่นะครับ ไม่ว่าสิเป็นบ่อปลาดุกบ่อปลาเข็งนะครับบ่อปลาหมอเฮานี่ ปลาจะเครียดนะครับบ่กินอาหาร โอ้ นี่แหละครับ ผมก็เลยมาบอกให้พี่น้องเฮาฟัง นี่ครับ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่นะครับ วิธีนะครับ ก็คือ ก่อนเตรียมบ่อ ก่อนลงปลานะครับก่อนลงปลา ให้มีการเตรียมบ่อ คือสูบน้ำออกแห้งๆ และก็หว่านปูนขาว หนึ่งกระสอบนะครับ สำหรับบ่อขนาดความกว้างสิบสี่ความยาวสามสิบแบบบ่อผมนี่ครับ แล้วก็เกลือบักเม็ก หนึ่งกระสอบ หว่านห้องพื้นเลยครับ และก็ ขั้นตอนต่อมา มือเฮาลงปลามือแรกครับผม มือเฮาลงปลามือแรก ให้พี่น้อง เอา อี เอ็ม ที่เฮาหมักไว้เรียบร้อยนะครับ เอา อี เอ็ม คลุกเข้ากับหัวอาหารนะครับเด้อ ให้กินคู่คาบคู่คาบเด้อครับเสาแรงเสาแรงนะครับทุกคาบเลยนะครับ อี เอ็ม ก็จะไปซอย บำบัดน้ำเสีย สลาย ย่อยสลาย ม้วนนี้แหละครับม้วนเกิดเป็นเท่าเกิดเป็น สนิมนี่นะครับ กับสรรพคุณของ อี เอ็ม กับพี่น้องก็หูอยู่แล้วนะครับนะว่ามันเป็น ตัวย่อยสลาย ขับถ่ายของเสีย ปลากินอาหาร ที่คลุกเข้ากับ อี เอ็ม ประโยชน์ก็คือเฮ็ดให้ปลาเนี่ยบ่ท้องเสียบ่ท้องอืด ขับถ่ายออกมานะครับ ก็จะเป็นการบำบัดน้ำไปน้ำนะครับ นี่คือประโยชน์ของ อี เอ็ม ครับ ได้ประโยชน์ทั้งน้ำ ได้ประโยชน์ทั้งปลาด้วยครับผม ประโยชน์เกิดทั้งสองอย่างนะครับ ด้วยวิธีใส่แบบผม อธิบายให้พี่น้องฟัง ผมก็จะท้าความไปให้พี่น้องฟังอีกว่า ช่วงระยะการเลี้ยงของผมบอนี่นะครับ ตั้งแต่มือแรก จนครบสี่เดือนนะครับ ผมลงปลาบอนี่วันที่สิบ เอ็ดพฤศจิกายนนะครับเป็นรุ่นสองผม ครบสี่เดือนวันที่ สิบเอ็ดมีนาครับผมครบสี่เดือน ตลอดในระยะการเลี้ยงของผม บ่มีสนิมเลยครับบ่มีสนิมเลย เมื่อนี้ผมก็เลยเอาปัญหานี่มาเว้าสู่พี่น้องฟังหลังจากที่ผม จับปลาขายหมดแล้ว ผมจังไม่เห็นสนิมในลักษณะนี้นะครับ ช่วงระยะ เวลาที่ผมเลี้ยง สี่เดือนบ่เห็นครับผมบ่เห็น มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ ยี่สิบสองเมษายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เก็ดเล็กเก็ดน้อยนะครับ มาบอกสู่พี่น้องเขาฟัง ก็บ่อยากให้พี่น้องเฮานี่ เจอปัญหานะครับ บ่อยากให้พี่น้องเฮา ขาดทุนนะครับบ่อยากให้พี่น้องเฮาลบทุน อยากพี่น้องเฮาเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ ผมก็ได้ความรู้นี่มาจาก ผู้เพิ่นประสบความสำเร็จแล้วครับผมผู้เพิ่นประสบความสำเร็จแล้วผมก็เลยเอามาเฮ็ดตามเพิ่นบอก มันดีผมก็เลยมาบอกมาบอกสู่พี่น้องเฮาฟังได้ผลมากๆนะครับ นี่ครับ ถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์กับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะรับคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยนะครับผม เพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆก่อนโมนะครับ คลิปดีๆนะครับเนื้อหาดีๆนะครับมาบอกสู่พี่น้องเขาฟัง บ่อยากให้เกิดแบบนี้นะครับผม ถ้าเกิดแบบนี้โอ้ยเจอปัญหาใหญ่นะครับเด้อกะไข่นะครับ มันเกิดหลังจากที่ผมจับปลาเบิดแล้ว สาเหตุที่มันเกิดคือผมบ่ได้ใส่ อี เอ็ม บ่ได้ให้หัวอาหารนะครับ เพราะช่วงนี้ปลาผมเบิดแล้วในบ่อนี้นะครับมันเกิดอาการแบบนี้ผมก็เลยมาบอก สู่พี่น้องฟังนะครับบ่อยากให้มันเกิดในช่วง ระยะการเลี้ยง กับปฏิบัติตามผมแนะนำท่านผู้ชมแหละครับ รับรองว่าสนิมอาการแบบนี้บ่มีนะครับ ช่วงนี้ก็น้ำน้อยแน่นะครับเพิ่นมักสิเกิดช่วง อากาศร้อนๆแน่นะครับเด้อ ให้ระมัดระวังนะครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ คลิปหน้านะครับถ้าเป็นเรื่องราวดีๆเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยผมก็จะมาบอกสู่พี่น้องเขาฟัง สำหรับคลิปนี้ครับผมเอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าจังพ้อกับผมอีกครับผมสวัสดีครับ